เราได้ดี
น้ำมันเรายังมีอยู่หรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
น้ำมันคอมันใส่ให้อันนั้นหมดแล้ว
ไม่ใส่น้ำยากันคายมันก็ยังเอามือไม่ได้ ยังไงเนี่ย
ไอ้ที่รั่วรั่วตรงนี้ไหมช่างเวลามันดันคายออกป่ะ เนาะ
ก็มีส่วนนะผม เพราะว่าเสานี่มันยึดอีกใช่ไหม
ครับ
แล้วเราไปยึดท่ออีกทีนึง
ใช่ไอ้ตัวฐานมันถอย
เพราะนี้มันออกปุ๊บ มันถอยปุ๊บมันก็
ก็หลุดเลย ไอ้เป็นที่ตัวเมียไหมช่าง
ตัวเมียแน่น
อ๋อ
แต่ตัวนี้ขาย
อ๋อ
ปกติแล้วเนี่ยไม่สามารถเอามือหมุนออกได้
ใช่
ตีมันแน่นนะ เธอใส่ไปแล้วถ้าขันออกไม่ได้
ก็แน่นดูนะ
พอเราบิดมันก็ยิ่งแน่น นะลองดู น็อตมันอยู่ไหน
เออ
เอาน็อตมาลอง มีน็อตเบอร์14ไม่ได้เตรียมไว้เลยทีนี้ หาได้ไหมทีนี้
เมื่อคืนหลับสบายไหมวันที่6-7เนี่ยครับอายุ
ต่อ
ได้นะ
ไม่ได้ ต่อ งานเข้าเลยทีนี้ งานเข้าเราแล้ว
ทำไม
มาทั้งต่อนี่ ไม่ออก
ไม่ออกหรอก เอายัง
แล้ว ทีนี้ ใส่ผ้าพันเกลียวช่วยได้
ช่างเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นนักเรียนอ่ะ30 20กว่าแล้วว่าแก่แล้วยังนะ30อุ้ย งอมแล้วแหมเรา30ยังดูหนุ่มอยู่
ยัง เดี๋ยวนะ ใส่ต้องไปหาตัวเมีย แต่ผมซื้อไว้เยอะนะเพราะว่า
อืม อ๋อเขาแถมมาให้
ช่างพรุ่งนี้ผมมาสัก8 โมงนะ
ได้ครับผม
เติมพรุ่งนี้ซื้อน้ำยาก็
7 โมงเลยผมออกมาซื้ออะไรน่าจะถึงที่ช่างประมาณ8 โมงอ่ะเกือบ7 8เอ้ยเกือบ8 โมงเลย
ได้ครับ
ประมาณนั้นแหละ แวกเอกก็ประมาณ เสร็จเติมน้ำยาก็ประมาณ 9 โมงกว่า
หมดเท่าไหร่ได้ช่างแวะก็ช่าง100 กว่าบาทไหม
100 กว่าบาท
แล้วไอ้สายที่เข้าตู้แอร์ต้องเอาอะไรอุดไปช่าง หรือประกอบเข้าไปเลย
ประกอบเลย
แต่เราไม่ต้องเสียบปลั๊กคอมได้ไหม
ได้ครับผม
ได้เนาะ
ครับผม
ไม่ต้องเสียบแค่คอมอย่างเดียวไอ้ปลั๊กอย่างเดียว
ใช่ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟ พรุ่งนี้ไม่เท่าไหร่แล้วมาลืมมันจ่ายอีกเจ๊ วันเสาร์วันไหว้นะ ศาสตร์จีน
จากจีน
ไม่รู้เลย
ฮะ
ไม่รู้เลย
<laughs> วันจ่าย มาลืมวันจ่ายแล้ว
อ้าวตรวจจีนแล้วเหรอไม่รู้เรื่องเลย
ครับ ศาสตร์จีนเขาเนี่ย
ไม่ใช่ตรุษจีน
ปีใหม่เหมือนกันแหละแต่ปีใหม่เล็กกับปีใหม่ใหญ่
ผลิตอะไรเอง
เขาไม่ได้ทำให้เราเปลี่ยนเขาทำให้เราเขาไม่ได้ทำให้เราซ่อมเขาทำให้เราเปลี่ยนลูกใหม่
ไม่ซ้อมแต่เราไม่มีอะไร
ครับ
ก็นั่นแหละมันไม่มีอะไรขายไง
ก็ไม่มีอะไรขาย
คอมบิวทำแล้วเขามีอะไรเขาลื้อ
ก็ต้อง
ละเอียดเลยเจ๊แต่คอมเจเขาว่าเจ็ดสูบนะช่าง
อืม
เอ้ยเจ็ดสูบไงว่ารอบเปิดออกมาผมไปดูแล้วรอบเลยเจ๊ช่างรอบเลยเจ็ดสูบ คอมเจอ่ะ
อืม อันนี้ลูกเท่าไหร่นี่
เนี่ยเหรอ
ครับ
ผมมาของเพื่อนผม2,000เองอ่ะ
พัน
ใช้ว่าใช้ได้นานไหม
เพื่อนผม เรียนสำชัญด้วยกันพี่ชายมีน้องชายเป็นนักเรียนในร้อยรุ่นน้อง
เขาทำชาร์ปให้ เพราะว่า
นี่เป็นโกดังเลยโกดังเลยแหละโกดังเนี่ยแบบนี้เลย
แต่ผม
คอมทั้งนั้นลุง แผ่นคาร์ดอะไรเขาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจหรอก
นั่น
เราไม่ได้อาชีพนี้ถ้าช่างเห็นน่ะคงจะเข้าใจ ผมไม่เข้าใจ เหมือนลูกปืนอ่ะ ลูกปืนโรงงานผมอ่ะตู้ตีอ่ะ ที่เป็นไอ้สลิปตัวนอกนะช่างนะตัวใหญ่ๆอ่ะเพา4 นิ้วอ่ะ พรชัยแบริ่งอ่ะขายตับละ1,000 กว่าบาทถ้าของใหม่ 4,000 กว่า แล้วมันเป็นรอบตรงใช่ไหมไม่ พรชัยแบริ่งอ่ะลูกปืนอย่างเยอะ แต่ลูกปืนพรชัยดี ลูกปืนเก่านอกปืนวิว ของวิวดีกว่า
ผมเกรงว่าคอมบิวแต่เปลี่ยนแต่ไอตัววาล์วคอนเปลี่ยนแค่วาล์ว control จะทำงาน ว่ามันไม่มีอะไรขายก็ต้องสั่งผลิตอะไร ต้องสั่งผลิตชาร์ป คันนี้จอดไว้นี่ก่อนใช่ไหม
ครับ
คันนี้จอดไว้นี่ก่อนใช่ไหม
ผมเข้ามาก่อนช่างไม่ช่างจะส่งผมมา
โอ้โหใครก็ไม่ใช่
ขับไปก่อนแล้วก็พรุ่งนี้จะซื้อคอมน้ำยาคอมแอร์มาแล้วก็ขี่มาไง
ช่างไม่มีคนมารับ ซื้อยามา
เราไม่ต้องเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วนี่
เสียไปแล้ว
เราเสียบปลั๊กแล้วแต่ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวลืมไปเปิดอีกทำไง
ไม่ได้เดี๋ยวไปเผลอเปิดช่าง
เออเสียบทำไม
เปิดก็ทำงานไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องเปิดอ๋อน้ำยาไม่มีใช่ไหมช่าง
ใช่
ใช่ทำงานไม่ได้เหมือนเดิม
มันก็ไม่ทำงานเนาะ เนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืมอีกไงลืมเสียบ <laughs> พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องยกไม่แรงแล้ว
ใช่ ตื่นขึ้นมาอ้าวงวงเงียสตาร์ทเครื่องได้ก็เปิดปั๊บก็ให้ เรียบร้อย
เปิดก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ทำงานเอาโอริงมา
เลี้ยงซ้ายเดิม
มีหมึกล็อกหมึกเรือไม่ค่อยมีหรอกเดี๋ยวนี้หมึกปี๊บมันมาจากอินโดอินเดีย
เหรอ
ครับ ใส่กล่องใส่ลังมา ไม่ค่อยมีหรอก
หวานนะ
หมึกเรือน้อย
ของแดงพอดีเลยอ่ะ
นั่นเลยกล่องแดงนั่นแหละ
ใหญ่ ใหญ่อวบเต็มด้วย
ใหญ่อวบเต็มหน่อยฮะ เนี่ย ผู้จัดการเขาเลือกให้ป่ะเนี่ย
เห็นไหมรอบที่แล้ว
<laughs>
เอาก่อน
ผู้จัดการ การก็ดูแลให้
ทีนี้เราได้น้ำมันคอมมาแล้วก็จะมา
ใส่ตรงไหนนะท่อตรงนี้
นี่ก็ใส่ ตรงนี้นี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไล่รั่วอีกทีนึงอันนี้เราก็ขัน
มันต้องไล่รั่วอยู่แล้ว เช็ครอยรั่ว
พอดีพอดีก่อน ขันพอดีไปก่อน
ขันก็ขันพอดีแล้วก็ขันให้เสร็จเลยดิ
อาชิชูเปียกให้พี่หน่อย
แล้วค่อยมาเช็ครอยรั่วเอา
ดับ
ลูกค้ามาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน
เราก็ต้องมีเวลาว่างไปต่อ
ไม่ไปตรวจตลอไว้ก่อนเหรอช่าง ปากซอยนะ ขึ้นอยู่ร้อยเอ้ยก็
ก็ไปนู่นชลบุรีนู่น
นี่ก็ได้แถวเนี้ย100ก็ถือใบไว้แล้วก็ไปต่อภาษี
ก็
ไม่ต้องเอารถไป
เหรอ
ครับ
เราเจอปัญหาแล้วก็ยังไง เอาเติมดิ มันไม่เข้าอ่ะ โอ
ข้าวแล้ว
้
ต้องไปต่อแก๊สอีกอ่ะ
ตรวจตลอ ตลอเลย
เหรอ
ไม่ฝากเข้าต่อเลย
ช่างใส่แก๊สด้วยเหรอฮะ
มีคันนี้มีแก๊ส
ไอ้ <coughs> แก๊สก็ไม่ต้องโอ้แจ้งเข้าเล่มไหมฮะ
แจ้ง
อ๋อแจ้งเข้าเล่มต้องตรวจ
ต้องไปเป็ดริ้วนู่น
ต้อง มีใบต่อ
ไปจะเป็นริ้วไงเอ้ไม่ใช่ไปแต่ชลบุรี
ใช่ ถ้าแก๊สนี่ถ้าเกิดแจ้งเข้าเล่มเนี่ยต้องมีใบ ตรวจแก๊สต่างหากชลบุรีก็ได้ดินะตรงข้างขนส่ง
ไปชลบุรีนั่นแหละ
เมื่อก่อนก็ต่อเองแหละไป เมื่อก่อนไปต่อเองเลยไม่ได้เข้าตลอด ไป
เข้า ได้แล้วช่าง ผมกลับไปแล้วใช่ไหม